เยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตังอัทเวสตินายกา หังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตติโตไมหังโกโทธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังปุเรสาภคุณากโรหัตเยเมอนุโรโทสาเรโพโตจะทาคิเนโกนันโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสานเตเปติภาคาสเมงสุริโยวะปภังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงคะโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันทเสวะเลเทราปัจจอิเมชาตานราเตติรกามมาเสสาสีติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตเสติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิตาคิเนเมตโสตกังนาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตันจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสาตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปาทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาจามิริหรันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปาทโวธรรมา